และวันนี้เราจะมาเปลี่ยนจากกำแพงห้องธรรมดาแบบนี้ให้กลายเป็นกำแพงห้องที่เฟี้ยวแบบนี้เลย บอกเลยว่าแบบนี้ mood ดีสุดๆโคตรเท่โคตร อาร์ จี บี ไปครับพวกเองแล้ววันนี้ผมได้ Neon Rope Light มาเรียกง่ายๆมันก็คือไฟเส้นนั่นแหละนะไฟเส้นตัวนี้มันจะเนียนตามาก smooth สุดๆและในเซ็ตเนี้ยดีมากเขาให้ตัวติดไฟเส้นมาด้วยบอกเลยว่าซื้อไปเนี่ยพร้อมใช้งานกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด ด้วยนะความยาวมีให้เลือกถึง สิบห้า เมตรโอ้โหโคตรยาวก็จะเป็นไฟ อาร์ จี บี สวยสดงดงามแบบนี้เลยตัวไฟเส้นก็จะให้ feel เหมือนสายยางดัดได้แบบนี้ทำเป็นรูปทรงอะไรก็ได้เลยใครที่ชอบวาดกำแพงเนี่ยเอาไฟตัวนี้ไปดัดเล่นดีกว่าส่วนตัวผมจะไม่ใช้การติดตั้งแบบเจาะนะผมใช้กาวสองหน้าเอาใครที่ไม่อยากเจาะกำแพงกลัวกำแพงเป็นรูเนี่ยก็ใช้กาวสองหน้าแบบผมได้เลยแต่เลือกที่เหนียวๆหน่อยนะและใครที่ไม่รู้ว่าจะติดตั้งเป็นรูปอะไรเนี่ยก็ให้ ChatGPT เนี่ย generate รูปมาให้ดูก่อนก็ได้ เราจะได้เห็นภาพว่าเวลาติดเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่า ส่วนตัวผมมีรูปในใจอยู่แล้วแล้วก็จะติดตั้งหัวเตียงตรงนั้นเลย เสร็จแล้วก็จะได้รูปไฟแบบนี้โอ้โหเป็นไงอย่างสวยอย่างเท่ใช้เวลาติดตั้งไม่ค่อยนานเท่าไหร่ สี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้ว ใช้การควบคุมผ่านรีโมทที่เขาให้มาก็ได้ ก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดไฟแล้วก็เลือกสีไฟได้ตามใจชอบเลย แต่ถ้าอยากปรับได้ละเอียดกว่านั้นเขาก็จะมีแอปพลิเคชันสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลย ก็จะสามารถปรับได้ละเอียดแล้วก็มีโหมดไฟโหมดเพลงอะไรอย่างนี้มาให้เลือกด้วย อันนี้ก็จะเป็นโหมดกระพริบตามเสียงนะ ไฟก็จะวิ่งตามเสียงที่มันกระแทกไป โคตรเท่ บอกเลยว่าไฟตัวนี้ยาวสะใจมากผมติดตั้งไปยังเหลืออีกเยอะเลยนะเนี่ย ใครที่อยากเปลี่ยน mood ห้องให้ดีๆแบบนี้สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลย แล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับจุ๊บๆ